สวัสดีครับ มาเด้อมากินข้าวงายครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าครับ ข้าวเช้าครับผม แนวกินก็มีจีหรีดครับ จีหรีด บ่แนวกินครับ จีหรีด แล้วก็มีหมูปิ้งพี่น้อง ปลาดุกทอดตัวหนึ่ง ข้าวนี่ซบหนึ่ง หรือว่าถุงหนึ่งครับ มาครับ ข้าวนำกัน ฟ้าวกินครับ เพราะว่าเขาบ่ให้กินในโรงงาน มาลี้กินพี่น้อง ข้าวกับจีหรีดแซ่บครับ มีบ่มีแจ่วมื้อนี้กินง่ายๆครับ ชีวิตคนทำงาน ต้องเลือกกิน มีหยังก็กินไปครับ จีหรีดนี่ก็ซื้อมาครับถุงละซาวบาท ก็ได้บักหลายเติบอยู่ อันนี้ก็เหลือไว้แต่กินสวย มาหลอยกินหลังโรงงาน ปกติทางโรงงานนี่ก็บ่ได้กินข้าวในโรงงานครับ คำว่าหลอยกินก็คือมาแอบกินนะครับ อีสานวันละคำ อืม เหี่ย เอาส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ครับ กินข้าวก่อน ฟ้าวกิน เดี๋ยวไอ้เจ้านายสิมาเห็น หรือไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่จะมาเห็น เขาสิไล่ออก ดีครับ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า